สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาสมาชิกทุกท่านนะคะ ไปทำการจัดการ E CASH นะคะสำหรับท่านใดที่จะใช้ E CASH ในการสั่งซื้อสินค้า หรือโอนให้สมาชิกอื่นนะคะ วิธีการทำง่ายๆค่ะ โดยทุกท่านมาที่ผัง binary ของเรานะคะ ข้างบนจะมีปรากฏคำว่าจัดการ E CASH นะคะ เราก็คลิกเลือกเข้าไปที่จัดการ E CASH ได้เลยค่ะ ทีนี้พอเราจัดการ E CASH เสร็จหน้านี้ก็จะขึ้นมานะคะ เขาจะถามเราว่ารหัสสมาชิกเต็มหลักนะคะ การโอน E CASH เราก็ระบุรหัสสมาชิกที่เราจะโอน E CASH ไปให้นะคะ โดยใส่จำนวน 6 หลักนะคะ เราจะใส่จำนวนเต็ม 6 หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปติ๊กตรงที่ E CASH นะคะ ทีนี้ชื่อก็จะปรากฏขึ้นด้านขวามือของเรานะคะ เห็นไหมคะ ตรงเลขสมาชิกนะคะจืดๆๆแล้วก็จะปรากฏชื่อ PSK 205 ถ้ารหัสสมาชิกถูกต้องแล้ว ชื่อตรงถูกต้องแล้ว โอเค เราไปใส่จำนวน E CASH หรือจำนวนเงินที่เราจะโอนไปให้สมาชิกได้เลยค่ะ วันนี้นะคะจะโอนไป 3,000 บาทนะคะ ก็ใส่ 3,000 แล้วเราก็ใส่รหัสยืนยันเข้าไปค่ะ โอเค ใส่จำนวนเงินเข้าไปแล้ว เราก็ใส่ติ๊กหมายเหตุด้วยนะคะว่าโอนไปทำไม สมมุตินะคะ โอเคค่ะ โอนซื้อสินค้า ตรวจสอบความถูกต้องอีกรอบนึงนะคะ การโอน E CASH สมาชิกชื่อถูกต้องจำนวนเงินถูกต้องใส่รหัสแล้ว เราก็สามารถทำการยืนยันได้เลยค่ะ โดยที่กดคำว่าทำการโอนนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ระบบก็จะขึ้นว่า Do you want transfer E cash sure โอเค อันนี้เราก็ต้องตอบว่า yes นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการโอน E cash ไปให้สมาชิกรหัสนี้ โอเค เราก็กด yes เลยค่ะ นี่นะคะ กด yes ไปแล้ว ทีนี้โอเคค่ะ เห็นไหมคะ หน้า e-cash ของเรานะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นว่า วันนี้วันที่ 14 นะคะ เวลา 13 23 27นะคะบอกทั้งเวลาเป็นชั่วโมง เป็นนาที เป็นวินาทีเลยทีเดียวนะคะ รายละเอียดก็คือเราโอน e-cash ไปรหัสนี้ชื่อนี้ โดยการเป็นการโอนไปซื้อสินค้านะคะจำนวนเงิน 3,000 บาท โอเค ถูกต้อง นี่ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะขั้นตอน